สิบนิ้วพนม ก้ม ลงกราบ สิโรราทุกท่าน ท่านทั้งหลาย ที่ได้ช่วยกันแชร์ช่วยกดไลค์ ส่งกำลังแรงใจ ให้ทศพลน้อยมา ขอ กราบขอบคุณ ขอ กราบขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่าน ผมขอกราบลาน ที่ท่านเมตตาน้องพี่เด็กน้อยที่ส่งเฟซมา แม่ตายจากลา ตั้งแต่เยาว์วัย ผมชอบร้องเพลง ว่าเพลงแหล่มาฟังในกระแส ผมขานไทยทั้งยา ทั้งปู่เป็นครูสอนให้พ่อ พาไปฝึกกับพระครูพระครู ผาดวัดเนอสว่างเนตรท่านสอนให้เสร็จนะจนมีความรู้ ดังท่านในทั้งหลายที่ได้ ดูทั้งขวัญหน้าครู ฝึกอยู่มานานเด็กกราบขอขอบคุณขอบคุณทั้งหมดกราบปู่ไวยพจน์ลุงทศพลหิมพานต์ท่านเป็นต้นแบบเพ ลงแหล่มานานเพลงแหล่โบราณ ตำนานเพลงไทย ผมมันฝึกฝนวนอยู่ กับพระ ไม่มีลดลา เดินหน้าต่อไป จะขอเข่งครัดวัฒนธรรมไทย ให้อยู่คู่ไป คู่ไทยนานเออ นา ขอ กราบขอบคุณคุณนาด้วยนะ เออ เออ ขอ กราบขอบคุณคุณนาด้วยนะ อาร์มอัษฎา มาช่วยจัดการเด็กช่วยลงเฟซบุ๊กให้ถูกใจกันนะให้ถูกทุกท่านช่วยกดแชร์มา ขอขอบพระคุณเรื่องเราเช้านี้ และช่องเจ็ดสี ที่มีเมตตา อีกทั้งเวิร์คพอยต์นั้นก็ ยังมา ช่วยกันนำพาสื่อสารไปไกล ก่อนจบกลอนก่อนลาจากท่านนาที่รักท่านในทั้งหลายฝากทศพลน้อย ไว้หน่อยเป็นไร ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ต่อไป นานเออ นาน ขอบคุณค่ะ
อ่า ที่จบไปก็คือน้องพีนะทศพลน้อยนะ ตรงนี้นะครับนะอ่าเดี๋ยวไปรับรางวัลนะจากโยมเลยลูกอ่า จากโรงเรียนดงผุยวิทยาคมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะโยมนะ ที่ร้องเพลงไปที่จบไปนั่นก็คือเพลงที่ อ่าซึ่งเป็นผลงานเพลงของตัวเองนะโยมนะเสียงเพราะนะเสียงเพราะมากนะครับนะ